สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆครับพี่น้องโอ้ยเบิดมือเลยครับสร้างมานี่นะครับ ก็มาดู DC-70G PLUS CABIN นะครับ ตัวนี้แท้โรงงานนะครับ cabin แท้โรงงานนะครับ ปี 61 นะครับ ชั่วโมงการบินอยู่ที่ 1,800 ชั่วโมงนะครับคันนี้ สวยๆนะ ผมบอกเลยคันนี้ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ แต่ว่าคันนี้อยู่ในสถานะไม่โสดนะครับ ติดมัดจำไปเมื่อกี้นะครับ ลูกค้าเพิ่งกลับไปนะครับ ลูกค้ามานั่งเฝ้าตั้งแต่เที่ยงนะครับ รถผมกำลังซ่อมเกียร์ให้นะครับ เพราะว่าเกียร์ไม่ค่อยดี อะไร เบิกใส่ให้ใหม่เลยครับ บอกลูกค้าตรงๆนะครับ ผมบอกลูกค้าตรงๆเลยว่า ผมกำลังเปลี่ยนเกียร์ให้อยู่นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเกียร์หรอก ซ่อมเกียร์ให้นะครับ ผมเบิกอะไรใส่ให้ใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ ชุดเฟืองล็อกเลี้ยวนะครับ พวกเฟืองพวกนี้นะครับ สปริงนะครับ กิ๊บล็อกแผ่นบงแผ่นเบรกประกินเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่หมด มาเดี๋ยวมารีวิวคันนี้ดูก่อนนะครับ ว่าคันนี้สเปคอะไรบ้างนะครับ แต่โดยส่วนมาก 99% เดิมนะครับ รถคันนี้ยังสวยนะคุณบอกเลยนะครับ มาเริ่มที่ลูกดงลูกดาวกันเลยนะครับ ผมล้างตั้ง2 วันนะคันนี้เบิ้งครับ ดูลูกดงลูกดาวครับดำดำเดิมโรงงานนะครับ สีเดิมโรงงานครับ ไม่แตกไม่เชื่อมนะครับ ไม่แตกไม่เชื่อมนะครับ พื้นเดิมโรงงานนะครับ ยังไม่ทะลุนะครับ นี่ ดูออกเกอร์ครับ <laughs> ออกเกอร์ครับ ดูลูกดาวครับ สวยๆนะครับราวกุ้งไม่โค้งไม่งอนะครับ เห็นไหมตรงๆครับ ไม่โค้งไม่งอนะครับ ลูกค้ามาถึงบอกชอบใจ มัดจำไว้พรุ่งนี้จ่ายเงินพรุ่งนี้ผมส่งรถนะครับพรุ่งนี้ส่งรถ เป็นลูกค้าจากทางอุบลน้ำยืนนะครับ อุบลน้ำยืนนะครับ ดูสีห้างปากครับ เดิมจัดคันนี้บอกเลย คอเดิมนะครับ ปากเดิมนะครับ ปากเดิม คอเดิม ตู้เดิมนะครับ นี่ช่างก็เพิ่งกลับไปเมื่อกี้ครับ เพิ่งทำเกียร์ให้เสร็จนะครับทำเกียร์ให้เสร็จก็ลูกค้าลองปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ ลองให้ถูกใจผมไม่ได้บังคับอยู่แล้วนะครับ ลูกค้ามาถึงบอกชอบ ชอบว่าจัดประหยัดทำไมนะครับ ตัวนี้ได้ตู้แอร์แท้โรงงานด้วยนะครับ ครับท่อส่งคงส่งข้าวปกติหมดนะครับ ยางรองยางไรเดิมหมดนะครับ อยู่ครบนะครับ เสาคงเสาคอ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ ไม่มีแตกนะครับใจเย็นพี่น้องข่อยกำลังเลี้ยวเวียกขึ้นกันนะครับ เสาตู้นะครับ เสาคอนะครับ mark เดิมโรงงานนะครับ จุด mark สวยๆนะครับ คอทางเข้าเดิมโรงงานนะครับนี่เห็นไหมคอทางเข้าเดิมโรงงานเอาไว้นี่ก่อนเอาดูช่องพัดลมครับ ช่องหูตะแกรงโยกไม่แตกนะครับ สีสัน body ตัวเดิมนะครับ สีตัวเดิมๆนะครับ ฝาตู้นวดยัง เส้นเหลี่ยมยังดูดีนะครับ ยังสวยอยู่นะครับ ยังไม่บุบไม่เบียดนะครับ แต่ว่าบ่เบียดกับบ่บาปนะพี่น้องน้อยหนึ่งครับหมู่นี้ เห็นไหม ครับแต่ไม่เสียทรงนะครับ สีแตกก็คือพี่น้องน้อยหนึ่ง ดูครับดูน็อตวงเดือนครับ น็อตวงเดือนไม่เคยถอดเลยครับพี่น้อง <laughs> น็อตฝาวงเดือนน็อตฝาตู้ไม่เคยแกะนะครับ ฝาตู้ไม่เคยยกนะครับ ผมใส่ตูดซิ่งให้แล้วผมถอดออกจากรถผมเลยนี่ ผมถอดจากรถผมใส่ให้เลยเพราะว่าตูดเดิมไม่สวยนะครับ เดิมฉีกมานะครับ ก็ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับ ขอบคุณลูกค้าน้ำยืนนะครับ มาถึงก็บอกว่าชอบก็ จัดนะครับคันนี้ยังไม่ได้ลงขายเลยพี่น้อง ยังไม่ได้ลงขายเลยนะครับคันนี้ ก็ สีสันผิวพรรณเดิมๆนะครับ นี่ล้างออกจระบงจระบีล้างออกอย่างดีนะครับ โอ้คือเหลืองเออเหอใช่ไหมบัดนี้ตะเว้นไก่ตกครับ เบิ่งพี่น้อง ดูครับ โอ้โห แท้โรงงานด้วยนะครับ เปลี่ยนใหม่ครับ แท็กศูนย์นะ สกุงสกีนะครับ ดีหมดเลยนะครับ สเตอร์ครับ เฟรมเฟิร์มสวยนะครับ สีสันเดิมเดิมทั้งตัวนะครับ สีสันเดิมทั้งตัว แอร์เย็นปกตินะครับแอร์เย็น แอร์เย็นปกติลูกค้าลองแล้วครับ ก็ชุดนี้ผมถอดรางนะครับ ผมถอดรางวางไว้นู่น บ่ทันเก็บมาใส่อยู่พี่น้องเพราะว่าเห็ดรถบ่ทันแล้ว ลูกค้าก็มาก็อยากลองรถก็จัดให้ครับไม่เคยขัดจัดให้ตลอด เทอร์โบแห้งกิฟนะครับเครื่อง สวยนะครับไม่เคยแกะมือเดียวป้ายแดง1,800 ชั่วโมงนะครับ ภายใน ประมาณนี้ครับ ภายในประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมปิดแอร์ทุกครั้ง ก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แอร์แท้นะครับ cabin แท้โรงงานครับ นี่สวิตช์ออกใช้ได้ปกติปัดน้ำฝนใช้ได้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับภายในเนาะ ก็เดี๋ยวอันพวกซูซีวีนี่ <laughs> เดี๋ยวสิเดี๋ยวไปเก็บมาใส่เพิ่นครับเอาปิดกุญแจไปแล้ว กุญแจล็อกประตูก็มีนะครับอันนี้จะเป็นกุญแจ ดอกที่ล็อกประตูนะครับอันนี้เป็นกุญแจรถนะครับ มือเดียวป้ายแดงพี่น้องสภาพสวยๆครับ ขายไปไม่ถึง500,000ครับ 400,000 กว่าๆพี่น้องเอ้ย ยังรอบอกเลยว่ายังรอ คอยกับม่อมแม่มป่านนี้ยัง ก็ขอบคุณ ช่างนาดด้วยครับที่มาทำเกียร์ให้นะครับ นี่ฐานคอมแท้โรงงานนะครับ ฐานคอมเดิมนะครับ โอ้ยเนี่ยมันก็เห็นพี่น้อง มันมืดแล้วมันค่ำแล้วผมก็อยากรีวิวเพราะว่าพรุ่งนี้ผมส่งรถนะครับพรุ่งนี้ผมให้รถเทรลเลอร์มารับนะครับ เอาไปส่งลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้าอยู่อุบลนะครับ น้ำยืน เนาะก็ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักด้วยนะครับ ลูกค้าก็ คุยง่ายครับ ผมก็บอก ไปเลยว่า ชอบตรงไหนดูเลยครับ ไม่มีกักนะครับ เกียร์ไม่ดีผมก็บอกว่าวันนี้ผมทำเกียร์ไม่เป็นไร ลูกค้าอยากมาดูมาดูนะครับ นี่เครื่องมือท่านเก็บอยู่พี่น้อง ช่างก็ออกไปว่าหันนี่ <laughs> ช่างก็ออกไปเมื่อกี้นะครับ เครื่องมือประกงประเก็นอะไรนี่เปลี่ยนทิ้งใหม่หมดเปลี่ยนทิ้งหมดเลยนะครับ ซื้อใส่ใหม่นะครับ ให้ลูกค้าได้ของดีๆไปเลยนะครับตำหนิก็บอกเลยนะครับถังอุ้มนี้มีตำหนิตรงนี้นะครับนี่ เบียดเหลี่ยมมันนิดเดียวนะครับนี่น้อยหนึ่งครับ นิดเดียว แต่ว่าผมค่อนข้างที่จะชอบรถเดิมนะครับ ผมชอบรถเดิมนะครับ ดูด้านบนถังอุ้มครับ ก็ถือว่าสภาพดีครับวันนี้สดมากนะครับ 1,800 ชั่วโมงเอง นะครับเนาะ ก็ผมก็ได้มา กับมือเจ้าของรถโดยตรงเองเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ CB นะครับเควินนะครับนี่ CB นะครับ CB 70G นะครับ ดูครับผมล่างผมขัดจนจระบีแถวเนี้ย อุ้ยเขาว่ามันหมองละ3 กิโลนะ ล้างออกขาวๆให้แบบนี้เลยครับ ล้างออกขาวๆให้แบบนี้เลย ตูดซิ่ง <laughs> ลูกค้ามากระทันหันครับถอดของเจ้าของหายเลยเนาะ <laughs> สร้างนุ แถบหมอนวดมือเฮ็ดดี รุ่นนี้สีม้าฟงดงดง <laughs> โอ้ขออภัยครับ ก็ประมาณนี้ครับ จะให้ดูตรงไหนพี่น้อง มันก็ประมาณนี้เนาะสเตอร์ฝั่งนี้ก็ พอใช้ได้ครับยังใช้ได้อีกนานนะแท็กฝั่งนี้ก็เป็นแท็กศูนย์นะครับฟอร์เคนนะครับฟอร์เคนโรงงานนะครับแท้ศูนย์เหมือนกันนะครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับแต่ว่าน่าจะใช้มาประมาณ2 ปีแล้วนะครับ2 ปีนะครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้อีกนานนะครับเพราะว่าแท็กไม่มีแผลนะครับ แท็กยังสวยกระดูกงูยังเหลือเยอะครับ นี่สกงสกีอะไรยังดีหมดนะครับ เกียร์นะครับผม พาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนประเก็นเปลี่ยนเฟืองนะครับพวกซีลพวกอะไรไล่เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับซีลท้ายเกียร์นะครับโอลิงท้ายเกียร์ เฟือง ซีล ก้ามปูนะครับก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ แจ๋วเลยอ่ะ สวยเลยคันนี้ ตอนแรกกะว่าจะเอาไว้นะครับว่าจะเอาตู้แอร์ไว้สองคันเลยว่าตัวนี้ได้เป็นแท้โรงงานนะครับ คันนั้นปลอมนะครับ <laughs> โอ้ อย่าหาว่าบาปปลอมเด้อรถข่อย อาจจะไม่ใช่ cabin แท้นะครับ แต่ว่าได้ตู้แอร์แท้โรงงานนะครับ ตู้แอร์แท้โรงงานนะครับ แต่ว่าเอามาจับสุบตัว G นะครับ <laughs> อันนี้รถปั้นครับ อันนี้รถปั้นหมดเยอะครับ ลูกค้ากันแน่ใส่แต่คันนี้ละมาผู้ใดก็ได้ นะครับ ให้ไว้ผมไม่ใส่ซะคันนั้น แม่บ้านปวดหัวแล้วว่าผมเฮ็ดเบิดหลายนะครับคันนั้น ก็ประมาณนี้นะครับ ไอ้รูปหล่อ ยังไม่ได้ลงขายเลยครับ ผมแค่ถ่ายรูปล่างนะครับ ถ่ายผมล่างผมก็ถ่ายรูปลง Facebook ส่วนตัวนะครับ ก็ต้อง กราบขออภัยนะครับ ลูกค้าทาง นครพนมสกลนครด้วยนะครับ ที่ ว่าจะมาดูเนาะ ผมก็นัดแกพรุ่งนี้แหละเพราะว่าผมเฮ็ดเกียร์อยู่นะครับ ผมนัดแกมื้ออื่นนะครับ แต่พอดีเช้านี้ ไม่จะไปดูวันนี้จะไปดูเดี๋ยวนี้เอามาเบิ่งกับมาเบิ่งครับ ถูกใจแกก็จบไปเลยครับแหมสุดจัด ก็ลูกค้าเดินทางกลับแล้วครับเมื่อกี้ก็ให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัยครับ จบไปแล้วนะครับ มันจบแล้วครับนาย โอ้โห ไอ้รูปหล่อ ไปเป็นเขยอุบลนะครับ อุบล ไปก็ มันๆให้เพิ่นคำๆคูณๆหาเงินหาทองเข้าบ้านซอยเพิ่นนะครับ นี่เลย เอาเข้าบ้านไม่อายใครนะครับนี่ รอๆแบบนี้เลยอ่ะ ผมก็เทพื้นใหม่นะครับ เทพื้นลงจอดรถทำรถนะครับ ประเดิมคันแรกนะครับ ประเดิมได้สวยนะครับ ยังรอเลยทุกคนคันนี้มันเท่จริงๆเลย ตู้แอร์นี่มันทางของผมเนี่ยเอ้ย <laughs> ลูกค้าเอาไปใส่ก็ให้มันๆครับคำพูดเนาะก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะค่ำแล้วนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เก็บของเลยนะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งรถก็เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะรีวิวให้ดู นะครับเนาะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้โอ้ยเดี๋ยวแอบกระซิบนิดนึงนะครับ ใครที่กำลังหารถไว้ใช้งานนะครับ แบบธรรมดาไม่มีตู้แอร์นะครับ ผมแอบกระซิบไว้ว่าคันต่อไปเด็ดกว่านี้ไม่เด็ดกว่านี้หรอกเด็ดเหมือนเดิมอะเด็ดเหมือนเดิมเพราะรถก็สวยเหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าเด็ดเหมือนเดิมนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าเด็ดเหมือนเดิม แต่ว่าไม่มีตู้แอร์นะครับ ไม่มีตู้แอร์รอชมครับรอชมเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวรีวิวให้ดู นะครับเนาะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ